สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องพลังนะครับผมทำไมบางคนเลเวลน้อยพลังเยอะนะครับ มันมีอยู่หลายวิธีนะครับผม วิธีที่หนึ่งนะครับทำ quest หลักนะครับแล้วมันจะ เนี่ยจะขึ้นคำว่าพิชิตนะครับ แล้วเราก็มาทำตามพวกนี้นะครับ พลังเราก็จะขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ทำ quest ภารกิจอะไรเนี่ยมันเดินไปกดเดินเดินไปนะครับ แต่ส่วนไอ้เลเวลเนี่ยคือจำกัดที่เลเวล35นะครับ เห็นไหมครับ มันจะเปิดอย่าง quest นี้นะครับ ถ้าจะทำใช่ไหม ผมก็ต้องเดิน quest เนี่ยให้ได้ 13 แล้วก็จะได้เพิ่มพลังมาอีกนิดนึงนะครับ เนี่ยจะเพิ่มมาดูนะครับ เพื่อนในกิลด์ผมนะครับ พลังไอเลเวลโคตรสูงนะครับ แต่พลังก็ไม่มากไม่เท่าไอน้อยกว่าผมนะครับ เห็นไหมครับ ผมเลเวลอะไรนะ33นะครับ พลัง25,000ครับ 25K นะครับ ส่วนคนนี้นะครับ 40 ครับ น้อยกว่าผมนะครับ คนนี้ 37 ก็เยอะกว่าผมนิดนึง ซึ่งวิธีการทำให้พลังเราเยอะนะครับ มันมีอยู่หลายวิธีนะครับ ก็คือ การบวกของนะครับ บวก 5 หรือว่าอีกวิธีนึงก็คือการเปลี่ยนคุณสมบัตินะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เรามาที่คุณระบุคุณสมบัตินะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ แต่มันใช้แบบใช้เงินเยอะเหมือนกันนะครับอย่างผมจะอัพให้ดูครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมมีอยู่ ตอนนี้พลังผมมีเท่าไหร่นะ259 2539นะครับผมจะลองดูนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนได้ไหมครับ ถ้ามันได้ของดีนะครับ ถ้ามันหลอม ระบุ มันคล้ายๆที่เราแบบ เกมอีกเกมนะผมจำไม่ได้ก็คือแบบกดตรวจสอบแล้วมันจะให้มันสุ่มแรนดอมหาแบบที่มันสวยๆครับ ถ้าเป็นสีม่วงหรือว่าสีแดงก็จะดีครับ สีทอง โอ้โห ครั้งหนึ่งก็ใช้ประมาณ 3,000 ว่า 3,000 3,000K นี่ไม่สวยครับ หาต่อครับ อยากได้สีแดงครับ โอ้โห สีเขียวอีกแล้วเหรอ เห็นไหมเพิ่มมาแล้วครับผม ตอนนี้เพิ่มแล้วครับ ผมก็จะเพิ่มอีกครับผม อยากได้สีม่วงก็ได้อะสีม่วง สีแดง โอ้โห สีน้ำเงินนะครับ เห็นไหมลดลง <laughs> อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งรอบสุดท้ายแล้วครับ ผมไม่ค่อยมี ขอสีแดง โอ้โห สีม่วงมาครับ เห็นไหมเพิ่มขึ้นแล้วครับผม แต่ถ้าให้ดีสุดก็ต้องสีนี้นะครับ เนี่ยสีม่วงพร้อมกันเนี่ย สีม่วงสวยมากครับ พลังเพิ่มขึ้นอีกนิดนึง ก็ ทำถ้าจะเปิดพิชิตก็ต้องทำ quest หลักครับ ให้มันเปิดจนมันเปิดครับ ถ้ามันเปิดก็ ถ้าว่างจริงๆก็ยังไงครับ กดเดิน quest ครับ ก็พลังก็จะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นครับ ประมาณนั้นครับ ผมจะบอกไว้ว่าคนที่ยังไม่รู้นะครับ ถ้าคนที่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ เข้ามาดูว่า ทำยังไงก็ได้ครับผม แล้วก็อีกอย่างก็ เดิมๆครับทำ quest เรื่อยๆครับ เลเวลก็อัพเองครับ ทำแล้วผมจะบอกอย่างก็คือเวลาทำ quest นะครับ ก็ต้องดูไอ้มอนด้วยครับ เวลามันตีแรงหรือไม่แรงนะครับบางทีเนี่ยผมก็ไม่ไหวนะครับ ดูนะครับมอนเวล30นะครับ ดูนะครับมอนเวล30นะครับโอ้โหตีผมจะเกือบตายครับผม ผมว่าพอเราทำ quest เสร็จถึงที่มันเปิดพิชิตได้เราก็ไปทำ quest ที่มันง่ายๆก่อนครับเราให้เลเวลขึ้นสูงๆค่อยมาทำพวกที่แบบยากๆครับเพราะว่ามันไม่ไหวครับ ดูม่อนตีผมดิ ผมว่าผมมีร่วงแน่นอนครับ โอ้โหมอนแม่งโคตรโหดครับ โอ้โห ช่วงนี้พวก เนี่ย โคตรหายากครับผมทองแดงอ่ะผมพูดตรงๆนะ ยิ่งเลเวลสูงยิ่งหายากนะครับก็ใช้แบบประหยัดบ้าง <laughs> ก็แล้วกันนะครับอย่าไปบวกแบบผมแบบมั่วๆครับบวก มั่วตอนนี้ <laughs> ทองแดงไม่พอใช้ครับผมตอนเนี้ย บวกเล่นๆเยอะๆจนแบบตอนนี้เหลือแค่เนี่ย6,900อ่ะ เสียดายของมากเลย คลิปนี้อาจจะไร้สาระหน่อยนะครับก็ แค่อยากจะบอกว่าวิธีการทำให้ พลังสูงก็ ทำตามแบบผมนะครับคือสายฟรีเนาะ ผมไม่เติมสักบาทนะครับไม่มีตังค์เติม ถ้าสนใจก็ลองทดลองดูได้นะครับ ขอบคุณมากครับ อาจจะติดขัดหน่อยนะครับ <laughs> สวัสดีครับผมครับ